สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ โอ้เฮ็ดหยังเนี่ย
หัวลาบ
ฮะ
หัวลาบ
อู้ขัวลาบพี่น้อง
คนบ่ต้มเฮ็ดก่อนได้บ่
หึ
เฮ็ด
นี่เฮ็ด
โอ้เห็ด
ต้มเฮ็ดกระดาษ
เห็ด เห็ดกระด้างสิซุปขายมื้อแลงครับยายเซียน มีเห็ดกระด้างนะครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังน้อบัดนี้
ตำถั่ว
ฮะ
ตำถั่ว
โอ้ตำบักถั่วปีอย่างดี
บัวกบ
อืม
เบิ่งว่าอู้ปลาแก้วแซ่บๆนี่บ่
เออจังหน่อยจังเบิ่ง
เบิ่ง
พี่น้อง ตำใส่บักพริกอีหยังนี่พริกแห้งบ่
ตำถั่วอืม
แล้วเอาถือกี่แล้ว คือผู้ละคนเขามาจีเขาเอาอะไรละ
อู้หู
600นะ ไทยทางป่าของเรา นี่ไปพอแล้วปั่นให้ไปในพุ่นเนี่ย
อู้อูปลาแก้วพี่น้อง
เอาเงินให้เราเนี่ย
อูปลาแก้วโอ้เป็นตาแซ่บคัก
แล้วปั่นเข้าไปในพุ่นวะให้หน้าครับ
ตำเครื่องหนึ่งบ่เบิด
พุ่นมาจีปลูกผัก
พี่น้องครับอูปลาแก้วครับป๊าด
อู้แล้วบ่ครับ
อืม พูด เรียบร้อย
เออ
เดี๋ยวจักหน่อยเรามากินกัน อาหารแบบบ้านๆนะพี่น้อง อันนี้ก็จะตำถั่วนะครับ ตอนนี้ตำถั่วของชอบนะครับ
ตำเครื่องหนึ่ง
อืม
ซื้อของเราอยู่10 บาท
อืม ตำถั่วนะครับ
จอยเพิ่นเอาหอมาสอบหนึ่ง
ผู้ใด
จอย
บ่ เลามารถหยังรถโดยสารบ่ ลูกเลาคือบ่มาส่ง
แม่บ้านเราสิบ่ลงกองร้อยก็มารถกองร้อยนะ
อืม ครับตำถั่วนะครับ กินเสร็จแล้วเราก็จะตากผ้านะครับ ปั่นผ้าไว้
กินแล้วได้ไหม
อ้าวบ่กินพร้อมกัน
ฮะ
ตำถั่วก่อนถ่ายคลิปพร้อมกัน
อืม กินนอกมันจั่งแซ่บ
อืม
เฮ้ยกินพร้อมกันเลย เราจะเอาไปนะ
อืม
ซื้อปลาทูแล้วมาป่นใส่อันอื่น
ตัวน้อยๆน้อยๆนั่นก็บ่เอาถึงในตู้ แง แค่
อะอีกจักหน่อยมากินกันพี่น้อง ตำถั่วตำถั่วตำถั่ว
ข้าวเปียกก็ได้ก่อนว่า
ครับพี่น้องครับ หลังจากแล้วแล้วเราก็มากินมัน ปิ้งกบ ปิ้งกบนะครับ อันนี้อิหยังนี่ยายเซียนหูปลาแก้วบ่
ปลาแก้วอูปลาแก้ว
อืม
ตำมะมุกเนี่ย
ตำบักถั่วครับพี่น้อง อืม คนไทยเขากินข้าวเจ้าครับ
เดี๋ยวใช่แท้
อืม
เฮ้ย
ไม่ใช่ใช่ใช่มั้ย
เฮ้ย
ชิมเลย
นั่งลง นั่งลงเฮ้ยหยาบอี
อืม มาเร็วพี่น้อง อืมครับครับ อืม อืม
มาไฟมันสองบักใหญ่
จัง ปลาแก้วขาวขาวอ่ะ
ครับบ่
อืม บ่ได้ไปร่ำดอกพี่น้องเอ้ย เขาบ่ให้ร่ำล่ะ
ลำจะได้ติดเกียร์ซะ
หืม
ติดเรื่อยๆว่าบ่มีรถ เมื่อละ200 300
มีนกประกาศขายบ้านขึ้น
อืมได้ยินอยู่
เฮ้ยสนเรา
อืม
มันน้ำร้อย
ปล่อยก็ปล่อยวะ
อืม
มันน้ำร้อยบ่
อืม
ไม่ได้ดอดนะปล่อยล่ะ
อืมเขาโรงพยาบาลขึ้น บ่มีเงินรักษาผัว ประกาศขายบ้านแล้ว เศรษฐกิจแน่เนาะ
ขายบ้านกันไปว่าสิอยู่เศรษฐกิจจังซี่ไปกันระหว่างไปบัด
อืม ไปใช้มือไปใช้มือ
ไปงมหอย
หืม
งมหอย
เอา
งมหอยใส่สุปเผ็ดเลย ไม่อยากซื้อ
ไปกับไผ
เดี๋ยวพาย
งมหอยจูบบ่ งมอยู่ไส
ไปจะปิก
หม้องไหนมันอยู่หม้องไหน
ยุ่นยั่วเหรอล่ะ
ใกล้ๆบ้านบ่ อืม สิไปนำเบิ่งอยู่น่ะ
ไปเบิ่งสิ
กินเนื้อผัก
เนี่ยสมมติ ย่าสิขายอีกอยู่บ่เพิ่นว่า กบเลี้ยงเลยค่ะว่า กบเลี้ยงอะไรเพิ่นว่าย่าสิขายซื้ออยู่กิโลเพิ่นว่ามีบ่ พวกเพิ่นมีบ่เธอมันมีอยู่เพิ่นว่าย่าควายพร้อมบ่แล้วแต่สิสั่งเขาว่า
หืม
แล้วแต่สิบอกเขาว่าเมียตำรวจ
คั่วให้พร้อมบ่
สมมุติว่าคันจะซื้อเขาว่า
กินได้ครบ โอ้ยยำหิน เช็ดแถวเลยบัด
ปิ้งกบครับพี่น้อง ตำบักถั่วเข้ากันคัก ปีนี้มันพริกแพงเนาะ
มันขึ้นบ้านเจ้าสิซื้ออยู่เลยค่ะว่าเขาซื้อน้ำลายถูกถูกเข้าบ่มี
อืม
มันเปิด
ยิงเงินค่ากบบ่ให้เลย
จักทั่วเขาเอาน้ำเจ้า
อืมอืม อืม
ไปนับไปนับไป
หืม
มันได้แน่แล้วก็นับไปว่า
มีแต่คอยชื่อใช้ชื่อปลูกนั่นก็ได้
อืม
คอยบ่ได้เอาเกินจังเถื่อ
อืม
ใช้ก็มันเจ้าไปใช้ก็เจ้าใช้
อืม เอิ้นพี่น้องมากินนำแหน่
กินข้าวแล้วพี่น้องปิ้งกบ
อืม อืม
หมกปลาแก้วตำบักถั่ว ส้มผัก
อืม
กินของหวานๆเฮานี่แหละ เบิ่ง
ลาบเนื้อก็มี
ส้มผักนี่ขายดีเนาะ
อืมเบิดเอาผู้สองถุงสองถุงหวานเบิดคราวเดียว
บ่แต่เฮ็ด
ถ้าซื้อแม่ลูกไผ่ใช่ป่ะห่วยเหรอ
ไป
อี
หืม
อีน้องยาจีหั่น
อืม
โอ้
เขาเอิ้นไผ่ต้องมีลูกชายใช่ป่ะ
อืม
<laughs> ห่วยเหรอ
อยู่ใส่คำสอนอยู่เนี่ย
อืม
จะฮิใส่เพิ่นแต่เพิ่นเช้าตัว ใส่กบ
ยักหมู่กันเพิ่นบ่ หมู่เดียวกันพร้อมกันเพิ่นบ่
ก็พร้อมกันจ้ะ
พร้อมกันเด้อ
อืม
หมูเดียวกันสิเป็นหยัง
อืม หมู่สองคือกันสิเป็นหยังเว้ย
หลังจากกินข้าวแล้วไปไสน้อ ไปไส
ไปหาของก่อน
กินข้าวแล้วก็สิไปงมหอยติบัดนี้
ไปงมหอย
อาพี่น้อง
อยู่ว่าไรหรอก เออไปก็ออกไปกัน อยากไปหันนั่นแหละ
ไปละพี่น้อง ไปงมหอยแล้ว คือว่าคันนี้ไป
บ่นะ
จะขับง่าย
มันก็ง่ายคือกัน
อืม พู้น มันๆๆ
อ่า
ไปกับไผนี่
ไม่ใคร
อืม อุ้ย ไปแล้วพี่น้อง บ่อยู่เฮือนจักเทื่อ โอ้ย เข้าป่าอีกแล้ว <laughs> ไปงมหอยยายเซียน มื้อแลงแล้วสิเฮ็ดอันซุปเห็ดกระด้างใส่หอยขายนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน ช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยพี่น้อง โรคภัยกะหลาย มันมานำอากาศนะครับ ได้ข่าวว่าวันที่ 17 ถึง 20 อากาศจะหนาวลง อุณหภูมิจะลง 4 ถึง 6 องศานะครับผม จั่งใดกะรักษาสุขภาพ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากโควิดเด้อพี่น้องนะครับผม ผมก็อยู่แต่บ้านนะครับ บ่ได้ไปไส ถ่ายแต่จั่งซี้ล่ะให้พี่น้องเบิ่ง ด้วยความฮักและคิดฮอด คิดฮอดเวทีหมอลำนะครับ คิดฮอด คิดฮอด แต่ว่าก็ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับผม เราก็ต้องทำใจ ยังไงก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับผม ก่อนที่สิได้ไปร้องไปรำก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับผม จักสิได้รำเดือนใด เขาว่าประมาณเดือนกุมภาบ่ สิ้นเดือนกุมภาบ่ ประมาณนี้แหละครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนาทุกประการครับผม สวัสดีครับพี่น้อง